สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
คนเข้ามาแล้วไม่มีตู้แล้วครับตอนแรกจะให้มาดู
โอ้แล้วคิวยาวมาก พี่พีไปเลย
ได้นะถือหนูถือก่อน ได้กินข้าวด้วยกันแล้วทางนี้
มันมีอีกแต่ว่าอีกร้านหนึ่งอ่ะที่ไม่ค่อยติด เสียใจสุดๆ
请 A206号到前台准备就餐。
ขอเชิญคิวที่ A206 มารับบริการค่ะ
โอ้ไม่อยากกินแล้ว
แก้มบุ๋ม
เดี๋ยวไม่กินแล้วได้ไหม ฮะ
ไม่กินแล้วจะไปไหนล่ะ
เบอร์มือถือ
พี่พีนะ ไปดีกว่าพี่พีเนี่ยวางก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
วางก่อนนะเดี๋ยวถ้าเกิดเจอเดี๋ยวค่อยมาใหม่
ไม่เดี๋ยว เข้าไปกินอาหารแล้วได้โต๊ะแล้วเดี๋ยว มาไลฟ์กัน
แล้วใครจะไลฟ์อ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวก็
请 B54号到前台准备就餐。
40 นาทีใช่ไหม
54มารับบริการค่ะ
กี่นาทีนะ
40 นาที
ร้านหนึ่งไหมที่เราเคยไปอ่ะที่คิดไม่ค่อยติดลงไปอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเรากำลังจะลงไป
พาไปอีกร้านหนึ่ง
ร้านคีบตุ๊กตาอีกร้านหนึ่งนะครับ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้มารอคิว
<laughs> อะไรนะอะไรนะตัวเล็ก อะไรนะเด็กน้อย
อย่าเห็นเด็กคนเดียวนะ
เฮ้ย เขาบอกห้ามเห็นโมเดลค่ะ
บอกว่าอย่าเห็นคนเดียวไม่ได้บอกว่าห้ามเห็น
อ๋ออย่าเห็นคนเดียว เดี๋ยว หนูเขาถือของให้ใครอยู่
ของพี่พีทเองนะ
ไม่ใช่ของหนูเมื่อกี้ใครไปรอหนูในร้านเสื้อผ้า
ใครอ่ะ
ฮะ ใคร
ไม่ได้ดูเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
เกาะแขนแล้วพี่เดินช้ากว่าเขาแล้วเขาปล่อย
แล้วถ้าตกลงมาทิ้งกันมาหมดเลยนะ ยกกระบวน
เราหลบก่อนเราหลบก่อน
ก็เอาจะมองไม่เห็นน่ะ
อะไร ไปไหนชั้นไหน
เอาชั้นหนึ่งไง
ถุงอ่ะ เอาถุงมาบ้าง
เดี๋ยวกำลังจะไป
พี่พีทจำได้เหรอว่าชั้นไหน
ชั้นหนึ่งชั้นล่างสุดเลย
อะไร
ที่ตุ๊กตาใช่ไหม
อ๋อ
ชั้นหนึ่ง มีใครรู้ไหมครับ ว่าเซ็นทรัลเวิลด์ร้านคีบตุ๊กตา
ดมยาดมไหม ดมยาดมไหม
มันน่าจะรู้ตั้งแต่ขึ้นคอนโดสาม
ดมยาดมไหม
มันน่าจะรู้ตั้งแต่ขึ้นคอนโดสาม คอนโดสาม
เพราะตอนนี้อยู่ชั้น5อยู่ มีคนอาทิตย์มา
ค้าง ค้าง อ๋อค้างค้างแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ๋อค้างค้างแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง